ทำไทยน้ำถุง
สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเลย
เจออะไรมานะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเลยเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของ อ่า พ่อกับแม่แหละพี่น้องอะเนาะ มื้อนี้ก็ แบบนี่ไหนเนาะพี่น้องเอ้ยก็มา อ่า ขอพรนำพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็พากัน อ่าดิดหัวโฮเซลเนาะสงกรานต์ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าปีใหม่มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้มี อ่าแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาในชีวิตเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนต่างประเทศนำเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็มาฮอดจอดถึงแล้วก็ อ่าเข้าไปทักทายสบายดีอ่าครับทั้งอ่าครอบครัวของ อ่าพ่อกับแม่ก็เนาะพี่น้องเนาะมาเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไป มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วก็ อ่านี่พี่น้องเอ้ย โอ้นี่กระตู้เนาะพี่น้องเนาะเราเพื่อเอาไปลงงานมื้อน่ะมื้อนี้จักจะได้ออกงานนี่บ่ได้พอดีเอ้ย อ่าออกก็คือจะกินปีใหม่นี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ขาดอีกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็คือจะได้ไปรับใช้ทางงานบุญต่อเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ อ่ามาแล้วก็ ทางเพิ่นก็โตะเอ้าสบายดีรุ่น สบายดีไหมลูก
ลูกอ่ะ
สวัสด
สบายีดีนั่งลุกมาเจีย
ไม่บ่
ยืนยืน
ไม่บ่
สบายดี ไว้
บ่
บักดุน
สวัสดี
เออสบายดีเชื่อเดี๋ยวเลย เนาะ
ฮะอยากกระปุ้นว่ะ
อืม
เอาเร็ว
เนี่ยพี่น้องเลย อ๋อเท่าไหร่อย่างได้กินนี่เนาะนี่
มากินข้าว
โอ้อ๋อสบายดีเบิดทุกคนเด้อสบายด
ลาบไก่สบายดี
ี
นี่
ใช่ป่ะ
กินข้าวเด้อ
สบายดีลูกล่ะ
สบายดีไหม
มาที่แม่นะ
สบายดีไหม
หลับไก่และมุกเขียด
ฮะ
สบายดีไหม
ไม่กินข้าวน้ำกัน
อ้าวสบายดีไหม
สบายดีลูกล่ะ ทุกจ้าเด้
จ้าก่อนไหม
บ่บ่นั่นซัก
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ
อ่าบ่ได้
อ๋ออะไรยังกินเนาะมันนี่
มุกเกียด
เบิ่งก่อนพี่น้องเลย
หลับไก่
ลาบไก่
มุกเขียด ลาบไก่
มุกเขียดบ่
อืม
หมูแดงนี่ค่ะ
ลาบไก่เนาะพี่น้องเลยอืม
เดี๋ยวคือไปล้างมากิน
เป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่เนาะ
ไว้
สีมือไผเฮ็ดนี่เนาะ
ชิมืออ่าว
แม่ครัว
ใช้ผู้อ้วนไปทางไหนนะผู้น้องเนาะ
ลงไปส่งน้ำพระ
ลงมาส่งน้ำพระบ่ โอ้มื้อนี้ก็บ่ได้ลงน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าลงบ่ทันแหละพี่น้องเลย ตื่นช่วย อ่าสบายดีเด้อสาวบุญเพ็ง
ดู
โอ้ยโดยโดยโอ้
สบายดี
โอ้สุดงามแท้เนาะนี่เที่ยวสงกรานต์ทางใดเด้พี่เนาะ
เตรียม มือมันเนี่ยเนาะ
มือมันน่ะบ่
ใส่สิดอกยังบ่มีหม่องไป
โอ้ยังมีหม่องไปเนาะยังมีหม่องลง
ยังบ่มีหม่องลงมื้อนี้
โอ้ มีหม่องลงก็ปูเตียงแล้วก็นอนอยู่นี่แหล้วเนาะ เปิดให้รุ่นเปิดลายให้กัน นอนดิเนาะแหละเนาะเฮว่า
เริ่มเริ่มเขาแล้ว
โอ้ยข่าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ๊ะกระปุ่นให้ยา
มามา
ข่าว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 สาวงาม
อืม
สาวงามกินข้าวนั่งข้าวตา
พ่อกับแม่เพิ่นกินข้าวคัตมาดด้วย
กินข้าวมาแล้วกินอิ่ม
โอ้ยโพดโพวันเนาะ
นั่งตะหมอกกินอิ่ม
ลูกชายกับผู้
อิ่มนะ
นั่งข้าวมาที่กินอิ่ม
โอ้
เลยล่ะกินล่ะ
ไล่หยังแหมาน่ะถ้าบุญเพลง
ในห่อกระปุ่น
ห้องกระพุ้น
นั่งก็ได้ตรงนั้น
โอ้
คุณ
นั่งแน่นั่งน้ำนี่แหละ
มาเตี้ยกิน
ยันมามันเนี้ย นี่เป๊ะเสียท้อง
อิ่มเลยบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มเลยบ่ อ่ามามาเนาะ อ้าย
กินก็อิ่มเลยเนี่ย
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยบ่ขาดผู้หนึงเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อ่าคิดฮอดหน้าน้องชาย
กลางนะ
ทางบ่าวบุญมีเพิ่น
ให้กินว่าให้อิ่มเลยนะ
เพิ่นก็ยังไปอยู่ไทยเพิ่นแหละพี่น้องยังบ่มาเนาะ
น้ำขาวประเดิดอยู่แท้ค่ะคุณ
มามามา
น้ำหมอรับยังไงได้เต็มเลย
เออ
หมดอยู่
เบรกก็ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เอา
มาเพิ่มอีก
นี่โอ้ยังไข่หมูแดงบ่ตัวนี้
ไข่มดแดง แม่นแม่นไข่มดแดงมัน้
โอ
ไข่มดแดงไข่มดดำ
ไข่หมูแดง ไข่หมูแดงหมูดำก็มี
อันร่วมกันร่วมกัน
ทำแรงมันหล่าแหละมันไม่แม่มา
มันล่าแล้วบ่ โอ้
อ่ะกินน้ำมันจำห่างนี่ห่างนี่ไม่ห่างอ้วนเด้อห่างเด้อเอาไม่ห่างนอก
อ่านั่ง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 วะนี่ มานั่งกินนั่งกินกินกินนะ
จำห่าง ข้านแต่อันยันเอาขวดแบบ
มามาพี่น้องกินข้าวมากินข้าวนะกินน้ำกันพี่น้องเลย โอ้ แตงแตง
มาหน่อยแม่ ทางรุ่น
มามา ขึ้นไหมลูก
เอาไหมครับไอ้รุ่นไว้ไว้ขึ้น
กินข้าวก่อน
มาอีกนะ
มาพี่ไว้ นั่งเอามา
มันจะแบบหมูบ่
เออ
ฮะ
มามี่
อยากกินกระปุ้นนี่
มาไว้
กินกับพูดอิ่มนะบ่
งอแงยัง
จ้ะ
มาไว้มามากินไว้
เอาหมอกไม่ลูก
ข้าไป
อืมตาให้ว่าอิ่มนะบ่ลูก
อืม
โอ้ใส่ชุดสงกรานต์นะพี่น้องเอ้ยชุดปีใหม่มื้อนี้เนาะ
อืม
อ๋อพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ ลงมา ขอพ่อให้พ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวรดน้ำให้พ่อกับแม่เพิ่น
มาไม่ลูกลูก ขึ้นมานั่งสิ
ปีใหม่ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้าวบอกเลยอ่ะ
ปีใหม่ผ่านเก่าอ่าผ่านไปปีใหม่ก็ผ่านมาเข้ามา
หัวหัวละคะ
อืม ลาบไก่
ไป
ไก่พักกับโหระพา
อืม
ว่า กินพวกโลกกันดีโลกกันเจ็บหัว
อืมกินกินพี่น้องเลยเนาะ มาพี่น้องเอ้ยว่าบุญเพื่ออยาก
ธรรมดา
เอากินเยอะว่ามันเคยกันเยอะไงเบิดนะ
อ่าอยากได้พี่น้องเอ้ยบัดเนาะ เนาะ
อืมไปถามได้แล้ว
ขออนุญาตกินข้าวกันได้อพี่น้องเด้อ
มันบ่หลายไปเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ้าเหรอ
มันเป็นจังไร
หืมเอารุ่น บุกินมากมามา
รู้ใส่ตู้เย็นทั้งหมด
เดี๋ยวต้องไป ใกล้ๆโทรศัพท์มาดูเด้อ
ก็ลงใส่เกลือ
มันว่างกับปุ่นมันแค่ประเด็นมันเป็น
เก็บได้ได้ไหนอยู่ในเบรก หอมไง
ใช่เนี่ย
ใส่แล้วลวกตอนเบรกใส่
ทำไทยมันถูก
สบายดีอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเลย
ตัวคนที่จะไปมานะ
คือคนสาม
อันนี้อยู่เดินคอย
ไม่ไร
อืมความมันจะไกล
ทำไมล่ะว่าแอมแอมมาเลย
คำแรกพี่น้องคำแรก
ทำเล็กจัง
ไม่
ได้ยินทางพี่เลย
มากินข้าวอ่ะเร็ว
ใช่ค่ะมาไม่รู้
ยินบ่ได้
ไม่เอามา
เสียงมันชัดเจน มันนกพวกเสื้อ
ไป
ยกเอาเงิน
เรื่องของ
ได้ทำไง
โอเคพี่น้องเลยเนาะ อ้าวที่นี่ไปเบอร์ใส่ไม้พี่น้องลืมใส่ไม้ ต่อบาทเลยเนาะ ได้ได้
พ่อขายได้ตรงนี้
นี่
มาเด้อ
เอาเด้อ
มากินข้าว
ไปทางไหนมานี่น่ะ จากแล้วกับหมู่พาไปมาสู่เอาเลยเด้อ ถามได้หมู่ทั้งนั้นน่ะค่ะพ่อมาซีน่ะ อืม
ผักรวมพี่น้องเลย
ไปกินน้ำมันนี่กา ทำจะกินเขาซื้อกินเองเขา
แค่เดียว เนาะพี่น้อง รุ่นเดียวกับแพงเนาะ ดังแสนปลายพี่น้องเลย
คือเบียร์บองมากินมันจัง
คือเบียร์ปองก็พอแล้วพูดปองสองปองครับ ปองครับ ปองหนึ่งกับที่ปลายพันน่ะเนาะ
ค่ะ
สิบห้า
นี่ว่าเบียร์พี่กัน ผมมีนะแต่เก่า นี่จะซื้อกันนะ
มาให้มาให้ละ จะไม่อยาก แล้วไปนั่งโต๊ะ น้ำมัน
มันคายหมูแดงพี่น้องเนาะหมูแดงกัน เพราะว่ามันหลาแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เป็น
หามาใช้เขาบอก
แม่เป็นโตเนาะ
คัดมันเดียว
มันเด็กกับพากันกินไม้ชุ
เอาเป็นนั่งกำลังโฮม
โจกมาจะ
นี่แหละ บอกกินข้าวก็ห่อนแดดเนาะโอ้
เขากินนอกมันมากินใน
เงินหลังบางไง
กินรถได้เบื่อหาม
ตามเพื่อนหาเมื่อวานนี้หมด
เนาะตากแดดเพื่อถึงน้ำเนาะ
เรื่องมันทำกินข้าว
แกงไข่ แกงไข่ไทย
แพงแล้ว เราลูกสาวมาก
ค่ะยังไม่แล้ว
อะไรทำโอ้กินแล้ว
ค่ะกินไม่แล้วมาเสียมาผลตามาแล้ว
แดงก็จะแม่กินมา
แม่แม่มันก็มาไม่บอกทอดไม่บอก
บูแดงนี่จะเป็นกี่ม้าหมดยามเลย
ข้าวแล้ว
การหักผูกแขนลูกเราจะแล้วทำผูกแขนจะบ่เรือเรือเราจะบ่หอดเฮ้ย
จักมันเหรอ
อ่าเป็นเรื่อง
โอ้โห
ปิดไว้ก่อน ทำผูกแขนนะบ่เราเราบอกให้กินอยู่ด้วย นี่เห็นจะอยู่ตาเตี้ย
ว่ากินของกับข้าวแน่นั่นน่ะ
โอเคพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วบ่บัดนี้
มันก็เจ๊เอาเมื่อให้ย่าจะมาทำกิน
ได้แล้ว
อ๋ออิ่มแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพอแล้ว
อิ่มแล้วมัน อิ่มแล้วกะ มีผู้ใจดีสิซื้อเบียร์ให้กินอยู่บ่เนาะ
บ่มีแล้วเนาะชื่อเองนี่แหละ ชื่อกินเองนะอยากกันเนาะ
โอ้ยหอประมาณคือบ่มีแท้เด้
อืมบ่มีแล้วใส่ผู้มาแต่ไทยใหม่แล้ว มีเนาะ
กินกินเพิ่มกับเพิ่นบ่บอก
โอ้ ทีมบ่ได้คนน่ะเนาะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเหมือนลาบไก่มันนี่โอ้
คุณรอดิ้น
อืม
พ่อว่าแม่นี่เด้อบ่ดิ้นได้
เอ้า ผู้น้อยๆได้กินนะบ่ข้าวน่ะ
มันแม่นอยู่แล้วช่องก็
ฮะ ยังบ่ได้กินบ่ลูกบ่
เติมชื่อ
กินแล
เอ้
ว
อสบายดีป้าดุงอยู่
สบายดีกันเนาะ
สบายดีไหม
เป็นทั่วประเทศ
เพิ่นยังเพิ่นเพิ่นเนาะ
ไป
อืม นี่ให้คนเบิ่งละ
สบายดีลูกล่ะ อาไปบ้าเพิ่นใส่ชุดสงกรานต์มาพี่พี่น้องไอ้บ้าทรงผมไปมาถ่ายผมเจ้าลูก
เนี่ยนี่
สบายดีอยู่
อ๋อ
หลายบวก
ดูจ้าอยู่ อ่านคืนนะนี่
ป้าเรียนนี่แหละ
โอ
สบายดี้งามๆสบายดีจ้ะ
สบายดีปีใหม่ไหม
ยุกย่างยุกย่างอยู่
เร็วเร็ว
ให้มาผมให้นี่
แม่ แม่
แม่บ่ โอ้ยหูชุดสงกรานต์เพิ่นกับพี่น้องเลย อืมเท่แท้นี่ ประเทศน้ำบงนี่ใช่นี่
อืม หืม
ว่าตัว
อ้าว
เอาว่าตัวมันบ่
ตัว
เอาตัวไก่เนาะ
ไพ่จุไพ่เด็กอะ
ตัวให้ลูกเฮ็ดไปเลย
สุดท้ายแล้ว
พอรุ่นหาคัดเดียวมันต้องปิดแต่เลย
มื้อนี้ก็
เขาเขาสิมาเขาเขาจะไปเบิ่งเครื่องเสียงเนาะ
อ่า
เครื่องเสียงที่เขาเคยออกตามงานบุญเนี่ยนะ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้เพิ่นพาเบิ่งเครื่องเสียงพี่น้องเลย
เขาเคยไปออกงาน
โอ้
เขา เครื่องเสียงโบราณหรอกแต่เขาเอาไปงานบุญนี่ก็
โอ้
คนเต้นลายนะ
โอ้
คนเต้นลายมานี่
มันเป็นหยังบัดเนี่ย
พวกกันเออพวกมี มีเมียมีอย่างเขาก็เต้นแบบมั่วกันนะ
โอ้
เออเขาก็ญาติเนี่ยก็เด้ยพิดกันลายได้ก็เพื่อพิดกันลายแล้วมันเขาใกล้กันได้มันมั่วกันได้
โอ
ผัวเมียเขาก็ยังให้กันดีเด้
้ จังไดน่ะ
เขาเต้นอย่างนะครับแต่บ่เป็นหยัง คนมักมวนอยู่แล้วอืม
อืมบัดนี้บ่ตู้เจ้านี่เครื่องเสียงเจ้านี่
เออบัดนี้นะบัดนี้
บัดนี้เนาะ
ไม่หลายบัดนี้
โอ้บ่ได้ขาดหยังอีกบ่
มันขาดแบบ
ขาดหน่วยหนึงเนาะนี่
ขาดมันพวกมัน แอมพวกอย่างนะแต่นี้เออ
ถูก power บ่
power เว้ยแต่นี้มันบ่พอ
โอ้ยังยังอีกคู่หนึงเนาะยังอีกหน่วยหนึง
แต่ว่า power เขามันมันน้อยไงเออ
โอ้ได้หกคูณหกนี่ก็
อืมแต่นี่มัน
ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเลย
มันขาดได้บางนึงอีกอันนี้แหละ
โอ
มันก็เลย้บ่นำปานใด
power นะต้องเน้นเนาะ
เออเสียงมันก็บ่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 แน่นปานใด
อืม
อืมแต่พอพังดินนะแต่พอพังดินพอพอได้เปิดได้
พอพังดิดเนาะ โอ
พอได้แก้เล็กหน่อยนะแต่ว่าแบบสุดใหญ่ดีมันก็บ่นั่นปานใด
้ เอามาแต่ใช้อ่ะนะ
อืม
ตู้ลำโพงอะมาแต่ไทยบ่นี่
มาแต่ไทย
มาแต่ไทยเนาะ
เออมาแต่ไทยมาแต่พุ่นแล้วก็มาเอาแต่ลำโพงมาแล้วก็มาใส่ใส่เสือมันอยู่พี่
โอ้ โอ้ใส่หน่วยเนาะ
อืมใส่หน่วยใส่หยังมันพี่แต่เอาเอาลำโพงมาแต่อยู่พุ่น เอาเสือมันใส่นี่พี่
โอ้
เอามาจอดเด็กใส่มัน
คักแล้วเนาะเอามาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยของไทยนี่
ของไทย ลาว
ยี่ห้ออ่าเทอร์โบพี่น้องเอ้ยเนาะ เทอร์โบ น้ำเสียงนี้
โอ้พอดนี่
สุดยอดพี่น้องน้ำเสียงเทอร์โบนี่
เออพอดมันเสียงนิ่ม
เนาะ
เออเสียงนิ่มดี บ่
อ่าเทอร์โบนี่ตามหลักแล้วนี่ ถ้าบ่าวบุญเผยเขาเบิ่งใน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตามวงดนตรีใหญ่เขาเจ้าเขาเจ้าใช้นั่น เทอร์โบหรือว่าพวกอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็มีแต่ ส่วนหลายเพิ่นใช้เทอร์โบแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้ำเสียงเพิ่นหนักแน่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า มันแต่แต่แผ่นดินไหวเขามันก็พังไปแบบนึงเสียงมันบ่คือกัน
เทอร์โบ
อืม
วี วี พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เสียง
นี่นะ
นุ่มลึกพี่น้องเอ้ยเนี่ย ถ้า power ครับเบสหนักๆเนี่ยก็โอ้ย น้ำเสียงเพิ่นนี่นุ่มพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าขาด ขาด power
อืม
ขาด power ตัวหนึ่ง แต่ว่า power ตัวเดียวนี่มันดินมันบ่ไหวมัน
หนักเนาะ
มันหนัก แต่มันมันมันอยากซัดด้วย
อืม เพราะว่า
มันซัดด้วยแบบว่า
power เฮาบ่ถึงมันเด้
ไปสอม
เออ
power บ่ถึงมันเลย
คักๆพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าได้อีกหน่วยหนึงพอดีเป๊ะเลยเนาะ
อ่า
พอดีครบชุดเลยนี่
ได้มันยัง
หาก็ได้ห้าหน่วย หาก็ได้สี่ห้า
หาหาใช้เรื่อยๆนะ
อ่า ออกไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะมื้ออื่นนี่ก็คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปออกงานเนาะพี่น้องเนาะ
เออมื้ออื่นสิไปออกงานบุญเขาอีกนี่
งานบุญอีกบ่
เออออกงานบุญเนาะ
โอ้
ออกงานบุญแล้วก็
งานบุญเจ็บ
ผู้มักม่วนแล้วก็เต้นหลาย
งานบุญเจ็บ
อืม
งานบุญแจกแจกข้าว
แจกข้าวเนาะ
เออ แจกข้าวเขา
อ๋อ ถ้ามีแบบงานแบบ ในสงกรานต์ที่สามีผู้มาแบบไปหาผู้ขอผู้แขที่ก็ไปบ่เนี่ย
ไป
ไปเนาะโอ
เออพอพังนั่นก็ไป
้ งานปีใหม่พี่น้องเอ้ย
งานปีใหม่แล้วเปิด
แต่มื้อนี้ยังบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
วันนี้ไม่ได้ไปทางไหนวันนี้ได้สิ
อ่าถ้ามาก็
รอใส่ใส่บุญมื้อนี้
อ่าถ้าบุญมื้ออื่นเนาะ
เออ
อย่างเงี้ยการพูดละบ้านเลย
วันนี้ก็
อืม
สิเปิดอยู่บ่อีได้แล้ว
จังว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอา
ทางเบิ่งเนาะทางบ้านนั่นก็สิลองเบิ่งในเฮือน
เออถ้าเปิดแล้วมันสิเสียเบียร์ลายนะ
อ่าเจ้าของเนี่ยเนาะ โอ้
<laughs> มีเงินซื้อเบียร์
โอ้แดนเชอร์เด้ค่ะแดนเชอร์แดนเชอร์น้อยนี่ เด้งๆอยู่ เด้งๆบ่
ดิ่งนางเด้งนางเด้งดึง
เด้งๆบ่
เด้งดึงเด้งนางเด้งนางเด้งดึง
อืมไปพี่น้องเอ้ยเข้าเบิ่ง power เฮาบาดนี่อยู่ในพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ นี่เป็นตู้เสียงกลางพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงกลางนี่ สิใช้ดอกอ่าสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ
ไปนะ
บ่ได้ใช้ดอกสิบสองดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไป
มาบุญเผยมามักดอกสิบห้าเนาะ น้ำเสียงสีนุ่มดึกนะพี่น้องเอ้ย อ๋อ
เนาะนั่นนี่ไปทวงหาเดียว
สาวเพลงเขียนยังอ่ะแต่งเพศบ่บัดนี่แต่งหน้าแต่งตาบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางในก็จะมืดได้พี่น้องเอ้ยเปิดไฟหน่อยเด้อเนาะ โอ้ แจ้งอยู่พี่นี่พี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องเสียงเขาเนาะ
เสียงมันก็ เสียงมันก็บ่ใหญ่ มิกเซอร์กันมิกเซอร์มันน้อย
แต่ว่านี่คือข้างในที่ก็ยังหน่วยหนึงพี่น้องเลยเนาะ อ่า เออ
มิกเซอร์
เครื่องเสียง อันนี้จะเป็นพวก power เนาะพี่น้องเนาะ
power
ตัวคับเบส
power ตัวนี้มัน
คับเบสนี่ เอ็ม พี อี สามอะไร เอ็ม พี อีพันห้าพี่น้องเลย
นี่ตัวนี้ อืม
ตัวเทิงนี่ก็จะเป็นอะไรบ่ฮู้ยี่ห้อเพิ่นแต่ว่าหักพันสอง ตัวเทิงนี่ก็พันสองเนาะ
อืมมัน
ใส่เสียง
เป็นสุดน้อย
ครับเสียงกลางกับเสียงแดมตัวนี้ครับเบสแต่ว่ามันยังน้อยอยู่พี่น้องเลย
สุดน้อย
แรงอัดยังบ่บ่บ่ถึงเนาะ อืมนี่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเครื่องใส่กะ ยังบ่ใหญ่ปานใด
มิกเซอร์นี่กับมิกเซอร์น้อยๆ
มิกเซอร์ครับ
อืม
บ่ใหญ่เนาะ
น้อยน้อย
อ่า
ใหญ่
ราคาประมาณพันพันกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง
เอาแล้วมันมันมันมีเงินอยู่แล้ว
อืมงบยังบ่พอ
อ่า
ยังงบยังบ่พอเนาะพี่น้องเอ้ย
ชุดใจได้ชุดใหญ่อยู่แล้ว
อืม
มันหัก
มักดินเครื่องเสียงพี่น้องเนาะ ถ้า แบบว่าผู้ใดเนาะมีอันดาแบบว่ามักในเครื่องเสียงก็คือสิฮู้ดีแล้วพี่น้องเอ้ยว่า อ่ามันขาดแบบใดมันจักมันเป็นแบบใดเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังยังบ่พอแถวพี่น้องเอ้ย แท่นก็บ่ได้หลายดอกนะประมาณนี้แหละเนาะ เครื่องเสียงบ้านๆพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าก็ยังขาดคือตัวขาดน่ะก็ขาด อ่ามิกเซอร์ ตัวใหม่แน่กับ อ่า power ขับเบสพี่น้องเอ้ย อยากได้ประมาณจัก เอ็ม พี อี ประมาณจัก สามพัน พัน พันหกพี่น้องเนาะ
สามพันหกวัตต์ดิ
สามพันหก อ่า
สามพันหกวัตต์ใส่ผมสี
วัตต์ ก็คือสิพอแหละสำหรับมันว่า หกดอกพี่น้องเอ้ย น้ำหนักก็คือสิอิ่มอิ่มนะแต่อันนี้มัน อ่ามันบ่อิ่มบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่า เอ็ม พี อี สามตัวนี้ รับได้แต่ข้างละดอก แต่ว่าผมเคยเอาไปคับข้างละสองเลย สี่พี่น้องเอ้ย
หนักเลย
หนักอยู่แหล้วแต่กะว่ายอมรับว่าเพิ่นทนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยี่ห้อ เอ็ม พี อี นี่ทน ว่าผมเคยมาลองใส่กับตัวเองแล้วทนสุดยอดเลย
สองมือสองคืนเลย
สองมือสองคืนก็ยังไล่พี่น้องเอ้ยนี่ เอ็ม พี อี ตัวนี้เนาะ อ่า นะสู้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปีนี้กับปีหน้าเนาะ ต้องเอาให้ได้
การรดน้ำ
โอ้ปรินสงกรานต์ทางไหนบ้านนี่คือใส่แว่นนะบ้านนี่
กลางบ้านพุ่น
อ๋อ กลางบ้านบ่
ทาแป้ง
โอ้เท่แท้วะ ซื้อเบียร์มากินบ่
มีเงิน
เงินไปใช้ โอ้ใส่ชุดเสือลาดออกไม้อ้อมเอ็มอ่องเลยนี่เนาะ โอ้อาอ้วนทางไหนมื้อนี่ อาอ้วนไปใช้
ลงวัด
ลงวัด
ลงวัดจ้า
เจ้าคือบ่ลงเหรอ ฮะ เฮ้ว่าคือบ่ลง อืม ลงบ่
มึงค่ะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังทางนั้นเนาะ โอ้มีง่วงอีกเนาะ โอ้ ข้างหม้อเฮ็ดหยังเนาะซะนี่
มีต้มน้ำสีคั่วไก่
ต้มน้ำสิคั่วไก่
แม่แม่สิเฮ็ดไก่ขวัญ
โอ้ก็คักเด้อมื้อนี้ได้กินต้มไก่พี่น้องเอ้ย โอ้
เออ
ไก่ชุ่งนี่บ่
เออ
แม่นแม่
อ๋อเถอะจักตัวนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวต้มเบิดเลยบ่มีเป็ดพร้อม
บ่ ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวบ่
ต้องเบิด
บ่กี่ไว้ต้มเบิดนะโธ่
ต้องเบิดอยู่หักหลายมือได้
หลายมื้อบ่อ๋อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ได้เนาะ
สองมือได้เบื่อแล้ว
อ่าสามตัวนั้นบ่บุญเผยซื้อไว้เด้อ สามตัวนี้บ่บุญเผยซื้อไว้ป่ะ บ่บุญเผยอยากเลี้ยงเลย นะพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะ อ่าเวลาอัน ที่อันน่ะขอพรรดน้ำให้พ่อกับแม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะแต่ตอนนี้กับบ่าวบุญเผยก็ขออนุญาตไป อ่า คั่วไก่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ้าวยังนอนนะเนาะอ๋อเพิ่นเนี่ยไล่ยังพี่น้องมานี่
เออสมมา
สมมาสมมาไผบัดนี่
มาพอกับแม่
มาพอกับแม่
พ่อกับแม่เนาะโอ
ขอบุญขอบคุณน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
้ ขอบุญขอบคุณน้ำเพิ่นบ่
แม่นแม่น
อืม
ตัวนี้บ่าวบุญเผยคอด้วยจ้ะ
เฮ้ยไม่ได้เลย
เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้
ไม่ได้ได้ตัวนี้นะ
ได้จักชองใบชามใบนี่ก็พอดอกนี่โอ้มีมี
ไม่ได้ได้ตัวนี้นะ
อ่ามีเหล่าไห้ไก่โตกแน่บ่นี่
เออมีแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยใช้เหล่าเลยค่ะ
เราเราบ่มีเราบ่มี
อ่า เอามีเหล่าเนาะ
โอ้มีแต่สิ่งพื้นแพ้ว่า
อืม
อ๋อเสร็จผืนไผว่าไก่แล้วก็อันนี้ก็เงินเนาะ
กับไก่แหล้ว อืม
โอ้สิได้ได้สิได้บัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปไปพี่น้องเอ้ยขอบุญ
ปล่อยผมจะมาที่ถ่ายคลิปเลย
ขอคุณน้ำเพิ่นเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ย
นั่นแน่
ผู้ชายก่อนเนาะ
เจ้าอยากได้ไปทอดมันเด้อ
โอ้
น้าหุ่นเด้อ
ได้ไปคอดมันเหรอเนาะ ขอบุญขอบคุณน้ำพ่อน้ำแม่พี่น้องเลย
มานะมันแจ้งแจ้งมันแจ้งเย็นเนี่ย
เป็นผู้คน
อ่า
มานี่
มานั่งเด้อไผว่านั่งเด้อลูกเด้อ
แม่
มาไว้
ไผว่ามานั่งมานั่งลูกมานั่งพี่
มามาพี่ก่อนเลยมา
ครบสีเซล
มาทำกันนี่
อ๋อ
ครบสีเซล
มาเอามา
เบิ่งเด้อพี่น้องเลย
ล่างล่างเขาล่างเองเขา
โอ้ คักๆเลย ทางเจ้สาเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โอ้ ใส่แว่นอีกก็ต้มไก่นี่เออ
อืม อ่ะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมกันเนาะ โอ้ยขาดอีกน้องชายผู้หนึง
เดียว
อ่าบ่าวบุญมีเพิ่น
อาเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยลูกมาขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่เด้อ
ยับเข้าไปใกล้กันเน่ ไกลกันได้เนาะ โอ้อ๋อพี่น้องเลย
ไก่แม่อยู่ดีมีแห้งนะ
ดีแฮง
เป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบมันดีมันเศร้า
อ่าดีมีแฮงเนาะ อื มญาติโลกของโลกค้าก็หายไปน้ำปีเก่าพุ่นแหละเนาะ
เออ
เออ
ปีใหม่นี่ก็ขอให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง
แข็ง ดีมีแห้ง
อ่าเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกหลานตลอดไปแล้วบาดนี่
ผู้หอมไส้ลูกหลาน
เออ
อืมขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่นี่แหละ
อ่า
ขอบคุณ
ปีใหม่แหละสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ
เอาแล้ว มีแห้งกันมันคนมันลูกมันเต้ามันลูกมันหลานเลย
อ่าพี่น้องเลยเนาะ โอ้
ลูกหลานนี่ค่ะ
ลูกหลานกับผู้นั่งเทิงผู้
ชูก็บอกกระซ้ำมาตรง
โอ้ยอย่าฉีดใช่ไหมก็ลูกนะ
เออ
ยามัน
โอเค
ยามันบ่
เออให้น้องฉีดให้ได้ปะ
อย่านั่งชิม
เออ ขอบุญขอคุณพ่อแม่แล้ว
อ๋อ
มีแห้ง
ให้น้องฉีดให้น้อง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย
นะเจชาประเทศอะไรพี่น้อง
โรคภัยไข้เจ็บเปลี่ยนมันดีมันเศร้า
อ่า ขอบคุณขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
เนาะกะเฮ็ดทุกปีแล้วพี่น้องเลย
กัน ดีนี่กันเบิดคนเลย
อืม
อืมโอ้มามา
ก้อนไหนเอาก้อนไหน
ให้ขึ้นมาก็ได้เอา เอาโหดที่พอนี่ไม่เจ้าไงเอาไปแทงเออ
เออยังผู้หนึ่งเนาะ
อย่าพับ
โอ้ย
อันนี้ปฏิบัติแม่นี่
ให้แล้วก่อนให้แล้วตามคิวก่อน
เออ
โอ้
ไป
ผู้ด้วนนั่นไผว่าเท่ใช่ปะโอ้ดีเจวะใช่ดีเจยังไงนี่
อืม
โอ
เท่แล้วคนเท่แต่เก่าวะ
้
เออพอเอ้ยอยู่ดีมีแห้งนะขอบคุณ
ยืมใช้บ่ได้บ่แว่นน่ะวะ
เจ้า
ขอบคุณ
อ่า
ว่าได้บ่มือหนึ่งติ
นี่
เช่าบ่ได้บ่มือหนึ่งเนาะแว่นเนาะ
ให้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใจไปพญาโลกาไหลลงใต้ลงต่ำ
ไม่ต่ำบ่ได้บางอย่างนะ
เออ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาแต่สิ่งดีๆมา
อืม
อ่า
มาให้สาวบุญเพ็งเป็นมือกล้องให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
มีแต่สิ่งดีๆแล้ว
เดี๋ยวจะไปขอบคุญขอบคุณน้องพ่อกับแม่กันเนาะ
เอาไปนี่
เอาไปครับ
นะ พดพ่อผู้ห้ามก่อนจะมาหดแม่เลย อืม
สบายดีที่นึงพี่น้องเลยเนาะ ใช้แว่นตานี่
เด้อเว้ยขอบคุณขอบคุณ
ใช้แว่น
บ่
เด้
คือมืด
ถึงหน้าพี่น้องเลยเนาะ
อแห้งอยู่
เอาถือมาแปลกแล้วมื้อนี้พี่น้องเลย
โอ้ยกันคอยแน่ว่ากันเออ
โอ้
มันก็เบิดแต่หมู่ก็บ่ห้อย
แน่บ่เคยเนาะ
หน้าไอ้ดีแห้งกันเลย
โอ้นักเลงเนี่ยนี่นักเลงเนี่ยดีเจนี่นะโอ้ได้นี่
ว่า ดีบ่ได้
ดีเจนักเลงเนาะ
คอยฮดได้ลูกเลย
นะ
เอ้ย
มาเนาะร่วมร่วมเนาะ
อืมไอ้ที่ดอกเองแท้นะ
แห้งกันเลย แห้งกันเบิดคน
โอ้ยไปย่ำขอเงินก็แม่แม่อยู่หั่นล่ะ เฮ้ย
ไปไปนี่
เอารุ่นนะ
โอ้
ไอ้บ่
บ่เคยแท้นี่เฮ็ดอยู่ได้นี่
เอาเอา
เอาตัวก็ว่าอะไรนะนี่มันดีบ้า
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ของคุณพุทธเนาะ
ไปไหม
มีแห้ง
อ่ะมื้อนี้ก็มาขอบคุณขอบคุณเนาะปีใหม่ก็ให้
ยังดีก็บอกเลยหลาน
อ่าพ่อแม่เนาะให้อยู่ดีมีแฮงมันเยินมันเยินโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าสิมีมาใกล้แล้วบาดนี่หายไปนำปีเก่าพุ่นแล้วปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวเนาะ
สุขภาพแข็งแรงนะ
อ่าสุขภาพแข็งแรง
แม่นแม่นเปียกนะ
เป็นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปเด้อเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงไปลงปีเก่าพุ่นแหละโรคภัยไข้เจ็บก็ได้
ฉันว่าบ่เป็น
เอาดีมีแห้งใช่ไหมดีมีแห้งนะ อืม
นี่ว่ามันหนังอยู่กับปลาดีกัน
มาแม่บัด
มานี่เพื่อว่าเอา
มีแฮงเด้อปีใหม่นี่เนาะสงกรานต์ปีนี้ อ่าสิ่งใดที่มันบ่ดีก็หายไปนำปีเก่าพุ่นแหละขอให้สุขภาพอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็ไล่ไปปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ พยาธิโรคาก็ ไปลง ลุ่มๆน้ำแรงพุ่นแหละเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงมันยืนมันยืนเด้อเนาะ
เออดีแห้งคนหมด
มีแห้งนะ
เป็นโพธิ์ใจให้ลูก
อาจารย์
นี่จับไปได้ไหมนะ
ให้หลานต่อไปอ่า
แม่
บ่บ่ลูกบ่
อ่าอยู่ดีมีแฮงหวาน
บ่พักกันค่อยย่างไปเรื่อยๆจะเท่ไปลูกไป
ไปพี่จ้ะ
นี่ที่ไอ้ที่รถคันเก่าหันฮะที่ไอ้ตัวเสียเมื่อเชโน่อะไรนี่ได้ลูก เออมันปิ้นอยู่
ไปลูกตลาดเนาะหน่อยลูกให้หลานได้
เอาก็ได้
ได้แต่คันขาวก็ได้
ลูกหลานมาฮดอีก
เออขอเอาขอบุญขอบคุณน้ำพ่อนะ
นะพี่น้องขอบใจสาวบุญเพ่งเพิ่นเนาะไปฮดหน้าให้ปู่ให้ย่าก็ได้บัดนี้เนาะ
ขออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงโรคภัยก็เจ็บไหลไปนำปีเก่า
เบิ่งเด้อไปตามหมู่เด้อตามคนเด้อ
เออพี่เดี๋ยวเจ้าประทายจ้ะ เออเขาจะให้หมูพี่เลย
คอยเด้อ
อ่าเนาะขอพรพ่อแม่พี่น้องเลย หลานเด้ อรุณรุนรุนมาหดน้ำปูกับยามาลูก
หลานเอ้ยจิมาผ่านแต่เงินมามาฮดนี่มาไว้
เอาไว้หดน้ำปูยาไว้
มาฮดหน้าปุ๋ยหน้านี่ไว้
ไอ้ว่าลูกว่าไว้ฮะลงหดน้ำปูเลย
เด้อรถขี่รถคืออย่างเด้อ
เป็นแต่เอาเงิน
มาไปกับแม่มาหดกับแม่ลูกไว้
มาไปละไป
เอาไว้เอาไว้
ไป
มาอรุณมาไป
มาก่อน
มาแม่รุ่น
เอาไว้เอาไว้
มานี่มี
เอาเพว่าไปกับย่าครับย่าแม่เลย
มาแพ้มาเอา
เพว่าให้เจ๊ก็เห็นรับตาย
ฮดนั่นนะ
เออ
อืม
เพว่า
ดีเลยหลาน
บ่อายบ่อายไหมบ่อายไหม
อ่าหดหดให้ปู่ให้ย่าอวยพรให้ทิ้งดีๆ
นี่นี่ฮดปูฮดให้ปูย่า
นั่นตั้งหน้าฮดมือน่ะนะ
จะพอเอา
ฮดน้ำ
หดน้ำใส่มือจะตีย่าเอา
นี่นะไว้ไว้โอ้ยโอ้ยมันอายมันอาย
อ่ะจับจับเจาะจับเจาะ
นี่นี่จับมือพี่ได้ลูก
หดลงหดลงหดลงหลง
เออหดลงมาตรงกันอยู่เอออ่า
เออ
เก่งแท้หลานกูเนี่ย
เอาหดหดดีบัดหดดี
เหนือคุณได้
เอ อเก่งแท้ว่าเก่งว่ารุ่นนี้อ่า
เฮ้ยจะ
พ่อได้
อารุณนั่นได้มาอารุณนั่น
หมุนติด
ตั้งเอาตั้งเอาตั้งเอาตั้งให้ลูกย่าบัดนี้
มาหลัง คนไหนย่าไปนะ
ตั้งเอาหดย่าลูกเลย ตั้งอีก
ไอ้ไม่ไม่ไว้ย่ายังให้ฮด
ไปรู้ไหม
เอาไว้ดูละ
นี่
กูน่ะไว้โอ้ย
เออ
เลย
อายยังไง
เอาคนมือนะอ่าอยู่ดีแห้งนะย่าเด้อ
เออดีไม่แห้งกันเด้อโตกันเด้อนางเด้อเอา
อ่าอยู่ดีแห้ง ลุ่มลุ่มอยู่ละ
มันเยินคือกันโตกะใหญ่ไว้
อ่าเอาดูอยู่ดีแห้ง อ่า
น้ำมันยากเลย
เนาะอ่าโอเค ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าหลังจากที่ว่าฮดน้ำอ่าขอพรให้พ่อแม่เป็นทีมห้อยแล้วก็ อ่าสิพากัน อ่าม่วนซื่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่าเอาเครื่องเสียงพี่น้องไอ้โดลงมาลิ้นอ่าในเทศกาลสงกรานต์นี่แหละพี่น้องเนาะบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็
มันจะดีนะ
อ่าขอมกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมอ่าช่องบ่าวบุญเผยได้ดีเสมอมากับขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะอ่าจังได้ปีใหม่นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะอ่าคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางไปไสไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยพร้อมทีมงานและก็เครื่องเสียงเนาะ อ่าลาพ่อแม่พี่น้องไปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย